สวยเลยคุณผู้ชมฮะแต่ผมต้องให้ความเป็นธรรมทางด้านแย้มเขาด้วยนะ
ค่ะ
ผมเรียกหลวงพ่อบ้างเจ้าคุณบ้างอย่าว่ากันนะบางทีก็คือตอนนี้มันดราม่าอยู่บางคนบอกแกยังเป็นพระบางคนบอกไม่เป็นพระก็ถือซะว่าผมกำลังพูดถึงแย้มขอหน้าชัดๆของน้องอรัญญวาหน่อย เอาขึ้นมาหน่อยที่ตอนโดนจับอะ คุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะว่าเธอรวยหรือเปล่าแล้วเธอถูกระบุว่าหลวงพ่อดูแลมาตั้งแต่เรียนถูกไหมแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะเพราะว่าวันนี้ทนายความเขายืนยันว่าหลวงพ่อเนี่ยให้มาโดยเสน่หาแล้วตัวน้องเองก็คิดว่าการให้ครั้งนี้มันคือเงินเก็บของหลวงพ่อน่าสนใจคืออย่างนี้วันนี้คุณผู้ชมฮะเราไปที่บ้านของทางด้านของอรัญญวรรณ
ค่ะ อืม ค่ะ
บ้านเธอมีหลายหลังนะจุดที่เธอโดนจับเมื่อคืนนี้คือคอนโดต้องเอาทีละมุมก่อนนะจุดโดนจับคือคอนโดแต่อรัญญวรรณมีบ้านอยู่ข้างวัด
ใช่ ค่ะ
เอาบ้านข้างวัดก่อนครับ แหมมีเงินเยอะเนาะมีทั้งคอนโดสวยมากเลยเนาะเนี่ย นี่ เจอหรือยังบ้านข้างวัดเออนี่ฮะ ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวช่องแปด ไปยังบ้านข้างวัดของอรัญญวรรณ เพราะทันทีที่เดินโหเม มีเบนซ์ด้วยนะ
ใช่ มีเบนซ์ด้วย
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะอ่ะอันนี้เขายังไม่ได้โดนศาลตัดสินนะเนาะ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะนี่จะรวยก็เงินอะไรเดี๋ยวให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ เราไปเจอรถเบนซ์จอดอยู่ด้วย
ค่ะ
น้องแบงค์ เอ๊ะใช่ปะอ๋อไม่ใช่น้องณัฐวุฒิ ไปกดออดเรียกเพื่อจะไปสอบถามเพราะตอนโดนจับน้องโดนจับคอนโดแต่ที่อยู่เนี่ยมันไปปรากฏอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านซึ่งก็มีสตังค์พอสมควรณัฐวุฒิไปพิสูจน์เนี่ยนะฮะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเธอร่ำรวยไหมถ้าจากการตรวจสอบก็ต้องถือว่าสาวสวยรายนี้มีสตังค์ส่วนที่ว่ามาจากไหน ก็ไปพิสูจน์กันต่อแต่ตำรวจมั่นใจว่ามาจากหลวงพ่อเนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ
รถเบนซ์จอดอยู่
อืม
วันนี้ตอนกดออดไม่มีใครตอบฮะ บ้านเงียบ ขณะเดียวกันณัฐวุฒิไปเจอว่าหน้าบ้านมีเครื่องออกกำลังกาย
ค่ะ
แม่ก็หุ่นดีซะขนาดนี้เนาะนี่ก็ต้องเอ็กซ์ไซส์พอสมควรแหละถูกไหมเออนี่ตัวเล็กเอวบางร่างน้อยสวยใสแล้วก็ถูกลือว่าวิดีโอคอลคุยกับหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขารู้จักน้องอรัญญวรรณเม
คือบอกว่าบ้าน บ้านหลังนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางด้านน้องอรัญญวรรณเนี่ยน่าจะซื้อมาอยู่ได้ประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ แต่ก็ด้วยความเป็นอยู่หมู่บ้านในเมืองเนาะ ก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกัน ก็จะรู้แค่ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านหรือใครอยู่บ้านหลังไหน แต่ก็ไม่ได้พูดจาสนิทสนมอะไรกัน บ้านนี้เท่าที่คุณแบงค์รู้มาจะมีสองผัวเมียอยู่ด้วยกัน บางช่วงจะมีคนที่บ้านเข้ามาอาศัยอยู่ด้วย อาจจะเป็นแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เอ๊ะก็แสดงว่าจะต้องสองผัวเมีย
อืม
ก็แสดงว่า
อ่ะไม่ต้องคิดต่อไม่ต้องคิดต่อเออไม่ต้องคิดต่อพอละเนี่ยเขาสวยเขาสวยกว่าเรานะเขาสวยกว่าเธอนะฉันบอก
เออ <chuckles> เออเขาสวยเขายี่สิบแปดด้วย เขาเด็ก <chuckles>
เออ อะไรนะอะไรนะ
เขาอายุยี่สิบแปดด้วย เขาเด็ก
เออเขาเด็กเขาใส่ด้วยแล้วเขาชอบอาบน้ำด้วยนี่อันนี้ตามรายงานนะทุกคนก็ชอบอาบน้ำแต่เขารายงานกันเยอะว่าวิดีโอคอลด้วย
เออ อืม ค่ะ เออ
อาจจะเหมือนกับ ทำไมอ่ะคืออันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยพี่ทนายเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าผมไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจริงหรือเปล่าที่สื่อไปรายงานกันบอกว่าน้องเนี่ยอาบน้ำแล้ววิดีโอคอลขอความช่วยเหลือคือไม่รู้น้องอาจจะเจ็บปวดอะเนาะตอนนั้นไม่รู้เราก็ไม่รู้อะวิดีโอคอลขอความช่วยเหลือกับใครเนี่ยนะแต่ทั้งหมดเนี้ยวันนี้เพื่อนบ้านบอกแต่เขาเป็นคนเก็บตัวนะใช่ไหม
อืม เออ ใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำมาหากินอะไร อาจจะ เอ่อ เรื่องเว็บพนันออนไลน์เขาไม่รู้เลยนะ แต่ถามว่าเคยเห็นทิดแย้มมาที่บ้านหลังนี้หรือเปล่า
เออ
ปรากฏว่าคุณแบงค์บอกว่าเคยนะเคยเห็นพระมาตอนขึ้นบ้านใหม่
ฮะ เจิมเจิมเออตอนขึ้นเนี่ยแหละต้องประเดิมก่อนเนี่ยนะฮะนี่อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะคือวันนี้ลองเปิดภาพนิ่งหน่อยตอนที่น้องโดนคุมตัวเพราะการมาบ้านก็ไม่แปลกถูกไหม
เออ เออ ค่ะ อืม
อ่าเวลาใครขึ้นบ้านใหม่อ่ะก็ต้องขอเจิมใช่ไหมอ่าไล่เจิมแล้วก็ให้ขยี้อย่างเงี้ยใช่ไหมก็เวลาบดบดแป้งอ่ะใช่ไหมเวลาเจิมแล้วก็บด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 แล้วก็
ค่ะ อืม
ละเลงก็คือ
เออ
สักยันต์
เออ
หลวงพ่อมาจริง
เออ
หน้าเธอมีพิรุษนะหน้าเธอนะมีพิรุษ
ไม่คิดตาม คิดตาม
เออฉันก็พูดว่าเวลาบดน่ะมันต้องบดมันต้องเอายันลงมันต้องไถเนี่ยนะฮะมาจริงฮะ
คิดตาม อ๋อคิดตาม อืม
แสดงว่ารู้จักจริงอ่ะ
อืม
ไหนฟังเสียงข้างบ้านน้องข้างบ้านนะฮะรู้ยิบเลยฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
แม่พี่น้องอยู่ไหมครับ
เห็นแต่แม่มั้งครับเห็นแต่แม่พี่ผู้ชาย
เห็นแต่แม่
แต่ลูกเขาไม่เห็นเลย
ลูกไม่เห็น
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะแยกกันอยู่ ไม่ค่อยได้
รู้รู้ไหมว่าเขาทำธุรกิจอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก่อนหน้านี้เห็นขายข้าว ขาย ขายข้าวออนไลน์ อย่างเงี้ยครับ
ขายข้าวออนไลน์
ครับผม ก็นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้คุย กัน
แล้วอย่างเรื่องของถ้าเว็บพนงพนันอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับผมว่า
ครับ
ผมก็ไม่รู้ <chuckles> ต่างคนต่าง เหมือนต่างคนต่างอยู่อะครับผม
อ๋อ เอาจริงๆหลวงพ่ออ่าเจ้าคุณแย้มอะที่ที่ที่แกเพิ่งมีเรื่องอะเนาะเคยเคยมาบ้านหลังนี้บ้างไหม
อืม ไม่ ไม่ ไม่รู้เลยครับ
เคยเห็นพระมาไหมห่มจีวรมาอะไรเงี้ยมีไหม
ถ้าเห็นตอนแค่ขึ้นบ้านใหม่แต่ก็ไม่น่าใช่ครับ
อ๋อแค่ขึ้นบ้านใหม่
นอกนั้นก็ไม่ ไม่ ไม่เห็น
แต่แต่ก็ไม่รู้ว่านิมนต์ใครมาใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ไม่รู้
ก็คือเหมือนแค่ขึ้นบ้านใหม่
มา มาแค่ มาก็มา ขึ้นบ้านใหม่ปกติครับ
อยู่อยู่นานหรือยังครับบ้านหลังนี้
โอ้โฮ เป็น จะ สาม ปีแล้วครับ
เขาซื้อเองอะเนาะสามปีพี่ก็พอๆกันกับบ้านพวกพี่เหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ ๆ ก็มาก่อนผมหน่อยหนึ่ง
อ๋อโอเค
นี่ครับคุณผู้ชมครับแต่น้องเป็นคนเก็บตัวนะจากพี่ข้างบ้านแต่อย่างนี้มันก็มีรายงานข่าวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวทีมงานลองขึ้นตรงนี้หน่อยเพราะว่าอ๋อเมื่อกี้ไงที่บอกว่าทำไมน้องวิดีโอคอลบ่อยๆ
อืม ค่ะ อืม
อ๋อเขาวิดีโอคอลปรึกษากันใช่ไหมปรึกษาธุรกิจนี่โอ้แต่สวยจริงนะผู้หญิงคนนี้สวยเลยอะนี่ฮะเห็นบอกว่ายืมเงินหลวงพ่อใช่ป่ะ
ไปลงทุน
ไปลงทุนตามข้อมูลของสอบสวนกลางเขานะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นน้องยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องอารันด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่หลวงพ่อเจิมจริงนะฮะเพราะหลวงพ่อเนี่ยไปเจิมถึงที่บ้านเลย
อืม
อันเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญหลังจากหลวงพ่อเจิมเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมฮะล่าสุดช่องแปดเนี่ยเราก็อยากรู้จังเลยว่าผู้หญิงสวยๆคนนี้ ชีวิตคนเรารวยไม่แปลกนะถ้าเธอทำงานหากินอย่างสุจริตก็ไม่แปลก
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมอยากเห็นบ้านอลันบ้านเก่าป่ะล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรูปมาณัฐวุฒิเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเป็นนักข่าวสายเผือกไม่ได้สายอาชญากรรมนะฮะเขาเรียกสายเผือกคุณผู้ชมฮะคือวันนี้เราไปตามติดชีวิตน้องอารันปรากฏว่าน้องอารันชีวิตเนี่ย
อืม ค่ะ
สมัยก่อนเธอลำบากนะเห็นบอกอยู่บ้านเนี่ยแบบหลังเก่ามากแล้วอยู่เธอแบบรวยพุ่งขึ้นมาเลยไหนดูบ้านหลังเก่าของอารันหน่อยนี่ฮะแล้วถ้าเทียบกับบ้านหลังใหม่วันนี้คือคนละเรื่องเลยนะฮะคือแน่นอนที่สุดแหละในหมู่บ้านขวามือเนี่ยหมู่บ้านคนมีสตังค์ฮะน้องอารันสู้ชีวิตอย่างนี้เลยเหรอเมคือถามว่าทำไมช่องแปดรู้เพราะมันมีข้อมูลแจ้งมาว่าสมัยก่อนน้องอารันเคยอาศัยอยู่ที่นี่
ค่ะ
เฮ้ยชีวิตน้องพลิกเลยอะแสดงว่าน้องสู้ชีวิตแต่เนาะเออนี่ต้องชมนะนี่สู้ชีวิตจนน้องได้มาเจอหลวงพ่อเจิมบ้านให้นี่ฮะบ้านหลังใหม่โอ้ยนี่มันคือห้องเช่าเลยอะไหนเมย์เล่าซิมันคือยังไงเกิดอะไรขึ้นสมัยก่อนของชีวิตสาวสวยคนนี้
ใช่ คือเราไปเจอเจ้าของบ้านเช่าค่ะ เห็นบอกว่าน้องอลันเนี่ยก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยเธออายุ สิบสอง ปีตอนนี้เธอ
อือหือ
ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ก็น่าจะ ยี่สิบสี่ ก็ประมาณ สิบสี่ ปีที่แล้ว
อืม
สิบสี่ ปีที่แล้วเคยอาศัยอยู่ที่นี่กับพ่อแม่ และเจ้าตัวก็เริ่มเข้าไปเรียนอยู่ที่วัดไร่ขิง
อ๋อเหรอเรียนที่
อ่ะเป็นช่วงที่
เรียนกันอ๋อแล้วหลวงพ่อก็เลยสอน
รู้จักตอนเรียน
เออก็ใช่ไงหลวงพ่อก็เลยแบบสอนธรรมะ
เออ เออ
เออเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วสอนธรรมะเสร็จหลังจากนั้นก็มาเจิมบ้านอ่านี่ชีวิตรุ่งเรืองเลย
อืม ค่ะ
แล้วยังไงต่อชาวบ้านเล่าต่อว่ายังไง
เจ้าของ เจ้าของบ้านเช่าเนี่ยเล่าอีกว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่น้องเด็กๆอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ยอมจ่ายค่าเช่า พันแปดร้อย บาท ก็เลยต้องให้ออกจากห้องเช่า
โอ้โห
สมัยนั้นเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะพี่แซ่แสดงว่าน้องลำบากจริงอะเม
ใช่ค่ะ
ขนาดพันแปดนี่ถึงบอกไงเราไม่ได้ว่าเธอนะ
ค่ะ
เธอสู้ชีวิตเธอไต่เต้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้ชีวิตเธอดีขึ้นและหลวงพ่อก็มาเจิมให้นี่นะฮะโดยแต่ก่อนพันแปดยังไม่มีจ่ายเลยอะแล้วยังไงเม
อืม ใช่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็หายไปจนมารู้ข่าว แต่ถามว่ารู้ความสนิทสนมกับทางด้านของทิดแย้มหรือเจ้าคุณแย้มไหม
เออเออ
เจ้าของบ้านเช่าเล่าว่า เออ ตอนนั้นพอออกจากห้องเช่าไปเนี่ยเข้าใจว่าคุณพ่อเขาแหละเป็นคนพาลูกไปฝากและให้ไปรู้จักกับทิดแย้ม เพราะเข้าใจว่าตอนนั้นครอบครัวยากจนไม่มีเงิน ก็เลยเอาไปฝากเรียนที่วัดไร่ขิง แต่ก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
โอ้โห
ตอนที่น้องกำลังเรียนต่อตอนนั้นน่ะ ได้ยินเขาพูดมากันว่ามีคนส่งเสียให้เรียน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนส่งเสียให้เรียนน่ะเป็นใคร
เปิดสภาพบ้านเก่าก่อนครับทีมงานสภาพบ้านเก่าครับ นี่ฮะ
อืม
แสดงว่าแต่ก่อนน้องลำบาก
ใช่ ไปฝากเรียน คุณพ่อไปฝากเรียนที่วัดไร่ขิงกับเจ้าคุณนั่นแหละ
โอ้ตายแล้ว แต่น้องเห็นบอกว่าน้องน่ารักมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ค่ะ
เออ น้องอดทนฮะ ขยันเนี่ยนะฮะ นี่คือสวยแววสวยมาตั้งแต่เด็กเลยแหละ และได้เจอกับหลวงพ่อด้วยเนี่ยนะฮะหลวงพ่อก็เมตตาเนี่ยแหละ
ค่ะ
พอบ้านใหม่หลวงพ่อก็เจิมให้เนี่ยนะฮะ ไหนลองฟังเสียงชาวบ้านหน่อย ยอมรับว่าชีวิตผู้หญิงคนนี้ลำบากมาก่อน
ค่ะ
สู้ชีวิตจนกระทั่งได้ไปเจอพระเดชพระคุณเนี่ยนะฮะ หลวงพี่แย้มเข้า และหลังจากนั้นชีวิตน้องก็พลิกมาดีขึ้น จนกระทั่งมีบ้านหลังใหญ่ มีรถ มีคอนโด แล้วหลวงพ่อท่านก็มาเจิมให้สม่ำเสมอ โดยการเจิมบ้านใหม่นะครับอ่ะลองฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ
หลายปีแล้ว
ปีแล้ว
กี่ปีนะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีโอ้ก็ตั้งแต่เป็นรุ่นๆเลย
ลูกเขายังเป็นโรงเรียนอยู่ อีกคนหนึ่งอีผู้หญิงนะเป็นโรง
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นโรงเรียนอยู่
แล้วแล้วทำไมเขาถึงมีชื่อทะเบียนบ้านอะไรอยู่ที่นี่อ่ะ
เขาเคยพักอยู่ที่นี่เขา
เขาเคยพักที่นี่
เคยพัก
ใช่ครับ ใช่
แล้วแล้วแล้วตอนที่เขาย้ายออกจากนี่ไปรู้ไหมว่าเขาไปซื้อบ้าน
ไม่ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ยังไม่ซื้อ
ไม่ ยังไม่ซื้อครับ ไปอยู่ห้องแถว
แล้วแล้วย้ายไปอยู่ไหนห้องแถว
เขาไปเช่าห้องแถวแล้ว
ใช่ครับ
ออกจากนี่ขยับไปห้องแถวอีก
ก็ไปเช่า
ห้องแถวไปขายผัก
เช่า
ใช่ แกก็ไปขายผักอยู่ตลาด
อ๋อ
เช่า
ไอ้มาลีเนี่ยครับ
อืมเอาจริงๆคือดูรวยดูมีเงินเป็นล้านๆเหมือนสมัยนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
แล้วแต่สมัยนั้นคือยังเรียนเรียนอยู่
อ่าเรียนอยู่
ใช่ครับ
เรียนที่วัดไร่ขิงนี่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เรียนไม่ได้ชิง
ตอนนี้คือมันกลายเป็นว่าข้อมูลเนี่ยเห็นว่าเอ่อเจ้าคุณเนาะ
อ่า
อ่าก็คืออ่าทิดแย้มทิดแย้ม
ก็ ก็หลวงพ่อเขานี่แหละไปส่งเสียเรียนมมหกมมสองมสาม
อ๋อโอเค
อ๋อพาไปฝากเลยรู้จักเหรอ
ไม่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 ฝากหรอก เพราะว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนน่ะ
ผม
อ่าอ่าอ่า
เขาจะเขารู้หมด
อ๋อ
เขารู้หมด
แล้วแล้วทำไมทำไมถึงไปเข้า
เขาให้ทุน
อ๋อให้ทุน
ใช่ ให้ทุนเรียน
แต่ความสนิทสนมอย่างเงี้ย
อ่า เราก็ไม่รู้เรื่องนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ <chuckles>
อ๋อแต่แต่สมัยที่อยู่ที่นี่นี่คือแค่รู้ว่าไปเรียนที่นั่นเฉยๆ
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าจะสัมพันธ์
แค่เรียนไม่ได้
เอ่อตอน
จะจะลึกซึ้งจะสนิทแค่ไหนอันนั้นไม่รู้เลย
ไม่รู้ครับ <chuckles> ครับ
ไม่ตอนที่เขาอยู่นี่
ตรงนี้ไม่รู้เลย
เขายังเรียนปสามปสี่อยู่
อืม อ๋อยังเด็กๆอยู่
ใช่ครับยังเด็กอยู่เลยครับตอน
ใช่
พี่เห็นเห็นบอกว่าเมื่อก่อนมาอยู่ที่นี่ยังไม่จ่ายค่า
นี้
ไม่จ่าย
ค่าเช่าห้องเลย
ใช่ครับ
จ่ายก็เลยไล่
แพงไหมแพงไหม
พัน
พันห้า
พันพันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
พันห้า
พันสองพันสามนี่แหละ
ก็ไม่มีจ่าย
ค่าน้ำค่าไฟรวมกัน
ครับ
อ่า
พันห้า
ไม่จ่าย
แต่แต่ปัจจุบันนี่โทษทีนะไปมีบ้านในหมู่บ้านนู้นอู้ฟู่ใหญ่โต
ใช่
เราไม่เคยอะ
อ๋อ
ผม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นก็ชีวิตคนเรามันต้องสู้อะเนาะน้องก็คงสู้มาเต็มที่แหละคุณผู้ชมฮะ เพราะจิตดีก็บอกแล้วว่าเวลาไปเจอหลวงพ่อเนี่ยคือจะได้น้ำก็คือน้ำมนต์หลวงพ่อเนี่ยจะให้น้ำเยอะก็คือน้ำมนต์เวลาไปถึงเนี่ยก็จะรับพรแล้วก็พรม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 แล้วก็จะมีจุดเทียนนะฮะก็จะมีเทียนเนี่ยแล้วก็เจิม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 น้องก็คงเชื่อเรื่องนี้แหละชีวิตน้องก็เลยแบบได้เทียน
มนต์
เทียนเลขยันต์เป็นอย่างดีน้องก็เลยเหมือนรุ่งเรืองขึ้นแล้วล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมเชื่อไหมน้องมีคอนโดด้วยนะ
ค่ะ
อย่างที่บอกชีวิตเนี่ยแหม ก็คงเป็นความเชื่อเนาะหลวงพ่อก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กแหละสวดมนต์ให้เจิมให้นะฮะแล้วก็ ล่าสุดเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทีมงานไม่ต้องเอาภาพนี้นะอย่าขึ้นนะไม่เป็นไรเออเอาภาพนิ่งเอาภาพนิ่งตอนตำรวจไปค้นคอนโดไม่เป็นไรนะฮะ เออแต่คอนโหเห็นคอนโดแล้วเมย์เอ้ย
หรู
โคตรรวยเลยอะ คือขออนุญาตผมไม่เปิดทรงคอนโดให้ดูนะเดี๋ยวอย่าหาว่าอย่างนั้นนี้เลยแต่เอาว่าคอนโดนี้โคตรรวยเลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม
เฮ้ยนี่ผมจะไปขอเทียนหลวงพ่อให้มาเจิมให้ผมทันไหมเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
เราไปแถวแถวคอนโดเห็นบอกว่าบรรดาแม่ค้าเองเนี่ยนะฮะเขาบอกเนี่ยรู้จักคือน้องเนี่ยสวยสะดุดตาเนี่ยนะฮะย้ำนะตอนโดนจับคือจับคอนโด
ค่ะ
แต่บ้านเนี่ยคือบ้านหรูที่ถูกว่าระบุอาศัยอยู่ถูกไหมฮะและเมื่อกี้คือบ้านเก่าคนแถวคอนโดก็บอกเห็นน้องเหมือนกันเม
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือเห็น แต่ก็จะเป็นคนนิ่ง ๆ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาค่ะเท่าที่อยู่เห็นอยู่คนเดียวนะ
อืม
ไม่ได้มีเพื่อนหรือไม่ ไม่ได้มีใครมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจบุกเข้ามาจับกุมที่คอนโดเนี่ยค่ะ
อืม
เหตุการณ์นั้นค่ะ เห็นบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้ดูหน้าตาซึม ๆ แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโดนจับด้วยเรื่องอะไรจนกระทั่งมาเห็นข่าวช่องแปดเรานี่แหละ ที่ผ่านมาก็ไม่รู้มาก่อนว่าผู้หญิงคนนี้มีส่วนเอี่ยวด้วยนะคะ มารู้ตอนเห็นข่าวก็ตกใจ ยืนยันว่าไม่เคยเห็นพระหรือไม่เห็นใครมากับผู้หญิงคนนี้เข้ามาคนเดียวค่ะ มีเสียงของคุณปุ้มนะคะ แม่ค้าที่หน้าคอนโดค่ะ
ก็เห็น นานๆเห็นจริงไม่เห็นบ่อย
เรารู้จักไหมคะว่าเขาเป็น
ไม่รู้จักไม่รู้จัก ไม่ค่อยชินกับเขาแลเขาเฉยๆอ่ะ
อืม
เราไม่ค่อยชินกับเขาเห็นก็เดินไปเดินมา
อืม
แต่ไม่ค่อยเห็นบ่อย
ไปเดินมา
เราเห็นก็เดินคนเดียวนะแม่ไม่เห็นว่าเขานี่หรอก
เขา
ไม่คุยอ่ะแม่ไม่ค่อยคุยเขาหรอกเขาเดินไปเดินมาแต่เขาแลเฉยๆอ่ะเห็นก็เห็นเห็นที่ตำรวจเขาพามานั่นน่ะ เขาพาออกมาข้างนอกจับเนี่ยแม่ก็ไม่ค่อยได้ นี่เขาหรอก กลัวมันจะเป็นเรื่องแลหน้าเขาเงียบเงียบซึมซึมอ่ะ แลซึมซึมอ่ะไม่ค่อยนี่
ว่าเขา
เขาเออจะเอี่ยวใช่ใช่ส่วนก็ตกใจนะ
ครับเพราะฉะนั้นคอนโดนี้เป็นคอนโดใหญ่นะฮะและเป็นคอนโดหรูมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแต่ละห้องเนี่ยราคาเนี่ยคืออาจจะต้องมีแบบเกินสิบล้านน่ะนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็อย่างที่บอกแหละน้องสู้ชีวิตถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ฮะก็เข้าวัดเป็นประจำนะครับแล้วก็ ก็ได้มีโอกาสเรียนหนังสือหลวงพ่อท่านก็ช่วยใช่ไหมเออช่วยผลักช่วยดันช่วยส่งเสียเรียนจนกระทั่งน้องได้สำเร็จการศึกษามีชีวิตที่ดีขึ้นมีบ้านหลังใหญ่มีรถแล้วก็มีคอนโดหรูเนี่ยนะครับ อ่ะก็อย่างที่บอกมันก็เป็นชีวิตใครชีวิตมันถูกไหมฮะทั้งผลักทั้งดันชีวิตตัวเองจนกระทั่งขึ้นมาขนาดนี้แต่น้องยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะน้องยังไม่ผิดเพราะศาลยังไม่ตัดสินล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกนั่นแหละคือวันนี้ คือก็ต้องถามบรรดาลูกศิษย์ของแย้มเขาด้วยว่าณวันนี้เอาจริงคือแย้มเองเนี่ยขาดจากความเป็นพระแล้วหรือยัง
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีลูกศิษย์ซึ่งเชื่อว่าแย้มยังไม่ขาดจากความเป็นพระนะนั่นก็คือทางพระประหลัดสานิต
อืม
วันนี้แกมาเยี่ยมแย้มแย้มด้วยคือตัวของคุณสานิตอ่ะขออภัยพระสานิตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวของพระสานิตเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกมาเยี่ยมแย้มที่สอบสวนกลางแล้วถามว่าไอ้ประเด็นสำคัญเนี่ยทำไมแกถึงเชื่อว่ามันไม่ขาดจากความเป็นพระคือคุณผู้ชมจำภาพเมื่อวานได้ไหมตอนที่มีเจ้าหน้าที่เขาอุ้มพระพุทธรูปเข้าไปในห้องอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานมีป่ะเอ่ยภาพที่อุ้มพระพุทธรูปอ่ะลองเอาขึ้นมาหน่อยเพราะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแย้มเองเนี่ยน่าจะยังท่องบทสวดไม่ครบเหรอเมเขาเรียกว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะเพราะ เพราะเห็น เห็นบอกว่าจริง ๆ มันจะมีลำดับต่าง ๆ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการอ่านให้ฟังหลังจากนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าก็ต้องมีการเริ่มพิธีท่องนะโมสามจบ
เออ เออเออเออ
แล้วกล่าวลาสิกขาด้วยภาษาบาลี ผู้สื่อข่าวก็ไปสังเกตว่าเจ้าอาวาสเหมือนท่องบทในลำคออย่างรวดเร็ว
อืม
เจ้าหน้าที่พยายามถามว่าได้กล่าวคำลาสิกขาครบแล้วหรือยัง เจ้าอาวาสยืนยันว่ากล่าวเสร็จสิ้นหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เลยให้เปล่งวาจาเป็นคำแปลที่บอกว่าข้าพเจ้ายินยอมที่จะลาสิกขาจากสมณเพศเป็นฆราวาสตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยความสมัครใจ
ไม่ใช่ละ
เจ้าอาวาสได้กล่าวทั้งหมดสามครั้ง แต่ผู้สื่อข่าวก็ไปสังเกตอีกว่าแต่ละครั้งเจ้าอาวาสพูดคำแปลไม่ตรงกัน แต่โดยรวมคือเนื้อหายินยอมที่จะลาสิกขา จากนั้นก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดสีขาวค่ะ แต่พระประหลัดสานิตเนี่ยอ้างว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยเหมือนยังกล่าวไม่ครบท่านไม่ได้สมัครใจที่จะลาสิกขา
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังต้องถือว่าไม่ขาดจากความเป็นพระ
อ่าอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมพวกพระเขาด้วยนะฮะ
อืม
เอ่อ
เขาจะสู้ยังไง
ท่านยังกำลังใจดีทีนี้การต่อสู้ก็อยู่ในชั้นศาลเป็นหน้าที่ของทนาย
ตัวท่านเองเชื่อไหมครับว่าว่าตัวของอดีตหลวงพ่อแย้มเนี่ยเขาเขามีพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆจริงๆนะครับ
ครับครับ เอาตั้งแต่อย่างนี้ที่เรียกว่าอดีตอะเมื่อกี้เรียนถามท่านนะ ท่านว่าการลาสิกขาของท่านเนี่ยที่หนังสือพิมพ์ลงเนี่ยท่านบอกว่ายังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นต้อง
อ๋อ
ต้องขอความเมตตาสื่อมวลชนเนาะ
ครับ
ให้ให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วย
อืม
เพราะนั้น
ไม่แล้วท่านเชื่อไหมว่าเขามีพฤติกรรมเล่นการพนันจริงๆครับยักยักยอกเงินวัดไปเล่นการพนัน
คืนนี้คืออันเนี้ยเราไม่รู้แม้แต่พระในวัดก็ไม่มีใครรู้
อืม
เพราะว่านั่นขึ้นอยู่กับการนำพยานหลักฐาน
อ่า
เข้าสืบเท่านั้นเองโอเคขอบคุณมาก
และที่ผ่านมานะครับบัญชีวัดเนี่ยทิดแย้มท่านเป็นคนถือเองไหมครับ
อันอันนี้เราไม่รู้นี่ไอ้ตรงตรงนี้ไงถึงขอความ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือตอนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่านด้วยเพราะท่านปฏิเสธนะฮะทุกข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้นท่านปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่แน่นอนแหละตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดมันมีกฎหมายฟอกเงินเข้ามาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้นอกจากพระจะต้องอธิบายเรื่องเงินแล้วน้องอรัญญวรรณเนี่ยเธอต้องอธิบายให้ได้
ค่ะ
คือวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวช่องแปดไปตามเนี่ยทั้งคู่หูเลยนะฮะทั้งตัวแย้มเองน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยเพราะตำรวจสอบสวนกลางพบว่า
ค่ะ
ตัวของน้องผู้หญิงกับอากับแย้มเขาสนิทกันส่วนจะว่าระดับไหนผมคงไม่ฟันธงก็แล้วกันแล้วตอนที่วันนี้เราไปเจอสมบัติของน้องเนี่ยก็คือทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยนะฮะ น้องจะต้องตอบเรื่องการฟอกเงินให้ได้
ค่ะ
ถ้าน้องตอบไม่ได้นี่น้องเละเลยนะฮะสำหรับน้องอรัญญวรรณเพราะเมื่อกี้ที่เปิดผังให้ดูเราก็ไม่ได้เขียนผังเองนะฮะไอ้ผังเว็บเก้าหนึ่งหนึ่งตำรวจเป็นคนระบุว่าน้องอยู่ในผังเส้นทางไหนแต่น้องก็ปฏิเสธอันนี้เป็นสิทธิ์ของน้อง
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราไปที่คอนโดแต่ผมขอไม่เปิดคอนโดนะฮะเพราะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะแบบไปวุ่นวายเขาแต่ยืนยันว่าคอนโดหรูมากแล้วนักข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามา เพราะผมอยากรู้ราคาห้อง
อืม
แบบเลขเน็ตเน็ตเนี่ยกี่บาท น้องจะต้องไปตอบปปงให้ได้เรื่องการฟอกเงินเพราะคดีนี้เกี่ยวกับการฟอกเงิน
ค่ะ
ต่ำสุดกี่บาทเม
ห้าล้านหกแสน บาท
และแพงสุด
สิบสองล้านบาท
น้องน่าจะอยู่ห้องราคาเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวตำรวจกับปปงจะไปหาเส้นทางเงินน้อง
ค่ะ
ว่าห้องนี้ซื้อมาได้ยังไงฮะ ก็อย่างที่บอกถ้าสู้ชีวิตก็ไม่มีใครว่าถ้าผลักแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมาด้วย เงินของตัวเองก็รอดแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็เละฮะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นคอนโดนี้ตำรวจรู้แล้วบ้านตำรวจก็น่าจะรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนแต่ตำรวจคงไม่ไปบ้านหลังเก่าถูกไหมฮะเพราะอันนั้นห้องเช่าน้องไม่อยู่แล้วพันแปดมันร้อนอันนั้นเนี่ยนะฮะกลับมาอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าอาวาสแกด้วยอดีตเจ้าอาวาสฮะคุณชาตรีสุขสถาวรท่านเป็นไวยาวัจกรวัดไร่ขิงปรากฏโดนสอบอีกเหมือนกันแล้วท่านเป็นกำนันตำบลไร่ขิงเลยนะฮะปรากฏท่านก็โดนเรียกสอบกำนันก็โดนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าตำรวจสอบอะไรบอกโดนไปสามชั่วโมงเต็มอะกำนันเม
ใช่ค่ะ ทางด้านของคุณชาตรีนะคะ บอกว่ามีการสอบถามนะคะ ในเรื่องของเงินการเบิกจ่ายบัญชีของวัด ซึ่งทางด้านของคุณชาตรีอธิบายบอกว่าการเบิกแต่ละครั้งต้องใช้คนอย่างน้อย สองถึงสองในสามนะคะ ที่สามารถจะเบิกจ่ายได้ก็คือเจ้าอาวาสกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสกว่า สิบ รูป หรือไวยาวัจกรที่มี สาม คน จะเป็นพยานในการเซ็นเบิกจ่ายแต่ละครั้ง แล้วก็มีการต้องแนบใบสั่งจ่ายทุกครั้ง จะไม่มีการเซ็นลอย บางครั้งกรรมการวัดก็จะเป็นคนขอเบิก ซึ่งขั้นตอนก็เป็นเหมือนกันหมดนะคะไวยาวัจกรบอกว่ามีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักล้านบาท แต่ไม่ถึง สิบ ล้านบาท ถ้าเบิกเกิน สอง ล้านบาท เจ้าหน้าที่วัดต้องรู้
คือบางทีเจ้าอาวาสก็ไม่ได้เบิกคนเดียวครับมีมีเจ้าหน้าที่วัดเบิกนะครับ เบิกแล้วก็ เบิกจ่ายตามเจ้าหนี้
ค่ะ
ตามรายการบางทีเจ้าอาวาสก็ไม่ได้เบิกหรอกนะครับ วัดตอนหลังรายได้ต้องกระทบโควิดก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะแล้วก็แล้วก็เราก็ดูแล้วก็วัดก็มีรายจ่ายก็พอสมควรนะครับครับรับรายได้ตกก็ตอนหลังช่วงโควิดจริงๆก็วิกฤตเหมือนกันนะครับ
เวลาเบิกจ่ายตัวเงินเนี่ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่เงินเงินที่เวลาเบิกจ่าย
ก็ ก็แล้วแต่ฎีกานะครับไปโครงการนะครับ
ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ก็มีตั้งแต่หลักหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน